สวัสดีนะครับผม วันนี้มีเครื่องนะครับ ตัวนี้ เป็นกี่แรงเนี่ย RT 120เนาะ120ก็พี่เขาจะมาทำเป็น15แรงนะครับ ก็จะใส่แคมด้วยเนาะ เดี๋ยวก็เลย ฮะ อ๋อติดง่าย คือเอาแคมไม่หลบวาล์วนี่แหละ คือสเต็ปกำลังนะครับ น้ำมันไปเลยต่อ
ปิดไม่ได้
อ้าว
เปลี่ยนก๊อกไปแล้วเปลี่ยน
น้ำมันเยอะไหมเนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะ
อ๋อ โอ้โหก๊อก พี่จะว่าไปนะของใหม่ก็อย่างนี้เหมือนกันนะของแท้มันเนี่ยแข็งปั้งเลยนะบิดโอ้โหก็ทำมันลื่นหน่อยก็ไม่ได้ แต่ของยันมาเขาลื่นแต่คูโบต้านี่ทำโอ้โหแข็งปั้งเลยปิดแต่ไม่ไหวอ่ะบางคนก็กลัวหักไม่กล้าปิดแรง <coughs> นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องเอาไปคว้านอ่างนะครับ จะทำไป105สเต็ปแบบว่าแคมไม่หลบวาล์วเอาเน้นกำลังนะครับเน้นกำลัง ก็ตัวนี้ก็ยังติดใช้งานดีอยู่นะพี่เนาะ โอเคนะครับ
เครื่องกินน้ำอยู่
อ๋อเดี๋ยวตอนนี้จะไปย่ำนาแล้ว
เอายันมาลงนะ
อ๋อ ขับแรงๆเข้ามั่ง <laughs> โอ้
เอาซื้อเอาสั่งอะไรนี่ไป
อ๋อ
ทำไป150
ครับ ยันมามันจะดีต้นๆในพวกเนี้ยแต่รอบท้ายทุกพวกนี้เขาไม่ได้นี่มันจะไปดีกว่า อ่ะพี่อยู่ที่ไหนนะ ชุมแสง อ๋ออุทัยอ๋ออุทัยนะครับ <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับผม นี่ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับนี่ใส่ปลอกเรียบร้อยนะครับ1 5นะครับ นี่ ชุดเฟือง เรียบร้อยแคมใส่แล้วนะครับไอ้นี้มันแคมเดิมไม่หลบวาล์ว ก็เอาแคมพี่ก็ทำเลยนะครับเพราะว่าแคมตัวเนี้ยนะครับมันไม่เหมือน รุ่นใหม่เขานะครับมันจะมีแหวนบูทรองตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่าเอาแคมรุ่นใหม่มาใส่ปุ๊บเนี่ยรูนี่มันเล็กกว่ากันนะครับมาใส่กันไม่ได้นะครับเลยต้องเอาของพี่เขาทำเลยนะครับ ก็ตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวจะบอกวิธีการดู mark หน่อยนะครับบางทีมีพี่เขาสงสัยนะว่าใส่แล้วกลัวผิดนะครับ นี่นะครับหมุนลูกสูบขึ้นสุดเลยนะครับไล่ mark ให้ตรงก่อนนะครับนี่ balance จะต้องหันแบบนี้นะครับเนี่ยให้ดูลูกสูบนะครับ นี่นะครับถ้าอย่างเงี้ยไม่มีผิดแน่นอนนะครับนี่ แล้วก็เบี้ยวนะครับนี่ ถ้าหมุนไปอีกรอบนึง ก็จะต้องอยู่ตรงข้ามกันเนี่ย สูบขึ้นสุดแล้ว นี่นะครับ ตรงไหมตรงสูบขึ้นสุดป่ะโอเค บางคนเขาสงสัย <laughs> ว่าไล่ mark ไปแล้วหมุนแล้ว mark ไม่โกง เนี่ยนะครับก็ให้มาดูอย่างนี้จะง่ายกว่านี่นะครับเนี่ย balance ต้องหันแบบนี้ออกนอกแบบนี้นะครับ ลูกสูบขึ้นสุด แล้วลูกเบี้ยวนะครับนี่ต้องหันแบบนี้เตะปั๊มพอดีนะครับเนี่ย โอเคก็เดี๋ยว <coughs> อันนี้ไล่ข้างเลยใช่ไหม
น่าจะไม่มีแคมน่าจะไล่ข้าง
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเหลือตุ้มเนาะแล้วก็สปริงเดี๋ยวไปดัดแป๊บนึง
นี่ด้วยนะ
อันไหนอ่ะ
ไล่ข้าง
104เหรอ
104ครับ105
อ๋อโอเค อันนี้มาอีกตัวหนึ่งครับ ก็ ของเดิมมันเป็น104นะครับคราวนี้พี่เขาจะเอาเป็น105นะครับก็อันนี้เอาระบบเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเลยนะครับ ก็เอาให้มันเต็มตัวไปเลยนะครับแล้วก็คว้านอ่าง ไว้ไงน้อง คว้านอ่างเลยพลาเสียรอบหน้าคราวนี้เราก็ซื้อของ105ใส่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นะครับตอนนี้ นี่ ตุ่มดามนะครับใส่แล้วเรียบร้อยแล้วก็สปริงกวนานี่สปริงวาล์วใส่ไปแล้วนะครับ โอเคเราจะปิดฝาข้างเลยนะครับ อันนี้ท่อจัดอีกหนึ่งชุดนี่ โอเค โอ้ตัวนี้เป็นไงบ้าง กลายแล้ว นี่ก็ใส่ตุ้มดามเหมือนกันนะครับชุดไล่ข้างนะครับ นี่ แล้วก็ลูกสูบ155นะครับจาก104นะครับของเดิมนะครับ อะไรเนี่ยโคกอะไรใครเนี่ยเฮ้ย โอเคนะครับก็ไอ้วาล์วก็วาล์วเดิมเนาะแต่พี่คนนี้เขาวาล์วโตเนาะอันนี้เป็นวาล์วโตนะครับเนี่ย ก็ใส่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเหลือใส่ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวก็ลองติดได้เลยนะครับแล้วก็แคมไม่หลบวาล์วหนึ่งเส้นนะครับ โอเคครับผม นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะลองติดแล้วจะลองเช็คกำลังให้ดูนะครับว่าจะสู้ดีหรือเปล่านะครับ ไอ้นี่โมเลเขามีติดมาแล้วจากต่อ <coughs> รูในกลมไหมน้อง ลองดิ ฮอตดีไหมดูปั๊มมันเครื่องด้วย อ๋อโอเคมันเครื่องคือแล้วนะ พ้นไหม ไม่พ้นโอเค ขนาดแคมไม่หลบวาล์วยังมี ควันขาวๆออกเลย ลองเบาหน่อยดิ ค่อยๆที่จะสู้ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เขาเรียกเฮือกสุดท้าย <laughs> นี่ พอได้ไหมน่ะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับรอบต่ำก็ถือว่ากำลังโอเค แม่จับกันแล้วเปื้อนมาเลยเนี่ย โอเคนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับถือว่า ใช้ได้นะครับ เสียงก็โอเคนะจะได้อยู่นะครับ เติมเบาได้นะครับ พอ โอเคนะครับก็เดี๋ยวให้พี่เขาไปลอง test ลองใช้งานดูนะครับอันนี้แคมหลบวาล์วตัวนี้นะครับผมจะไม่ได้ทำเบี้ยวนะครับก็คือจะใช้เบี้ยวเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ ไป เขาเรียกว่าอะไรไปเปิดไอดีให้มันเยอะขึ้นนะครับ มันก็ถือว่าโอเคนะครับพอได้นะครับ ก็ไม่ได้ว่าถึงก็แรงฉูดฉาดอะไรขนาดนั้นนะครับก็ step แคมหลบวาล์วนะครับมี overlap นิดๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเครื่องนี้เหลืออะไรท่อใส่ไม่ได้อีก น็อตหลัก <coughs> นี่นะครับอันนี้ท่อ ไม่หลบวาล์วเฮ้ยไม่หลบกองเดิมหรือไงวะ
หลบกองเดิม
<laughs> ท่อหลบกองเดิมนะครับนี่ของช่างทีนะครับธีรศักดิ์นี่นะครับท่อซิ่ง นะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มันจะคนละทรงกันกับอย่างงู้นนะครับเพราะว่าไอ้นู้นมันเป็นหลบกองไอ้นั่นเขาเรียกว่ากองออกข้างนะครับ อันนี้มันหลบกองเดิมนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยว รอฟังเครื่องนี้ดูนะครับอันนี้เหลือถังไหมไหนอ๋อล้างอยู่ ก็ใส่ถังก็เรียบร้อยแล้วหมอยดีใส่เลยช่างไม่ต้องรอแล้ว โอเคครับผม มาเดี๋ยวมาดูคันสุดท้ายนะครับ <coughs> ไอ้นุ่นหมุนเบาเลยใช่ไหมคันนุ่นเมื่อกี้ มันออดไหมนะ
ไม่เท่าไหร่ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้
ไม่ใช่ตอนก่อนยันเข้าก็ที่ กูดูหน่อยว่าจะไม่ติดเลยเมื่อกี้ คลายออกหน่อย อ่ะช่างไม่รู้เนี่ยจัดการเลย จะขอดูหน่อย ไม่มีควันเลยจ้า คลายออกหน่อย
เดี๋ยวไม่เสียท้ายหน่อย
จับเขาเล่นกันหน่อยก็ได้ อย่าให้บางเกินควันเอาเลยจะไม่มีแรงไฟ ตามหลักลูกใหญ่ต้องคลายออกอย่าไปหุบเข้าเลย ถ้าปั๊มเข้ามาคู่ตัวนี่ต้องคลายออกเลย อ่ะเข้าไปดิ คลิก เอาไอ้ออกควันออกเยอะเลยเอา คลิก คลิก สุดเลยเนี่ยควันนะไม่พอกิน อ่ะ นี่ เอา เอา อ๋อเยอะไปเยอะไป อ่ะที เอา พอก่อน อ่ะโอเค จะได้เดี๋ยวล็อกไว้ช่าง เงียบกว่าเดิมเยอะมั้งเนี่ยเลยเก่าลืมเลย <laughs> อ่ะโอเคก็ ปัญหาของเครื่องนี้ที่แรกนะครับคือลูกปืนมันไปขี้กากนะพี่เนาะพอหมุนแล้วมันคืดคืดคืดอย่างเงี้ยนะนั่นแหละ คือลูกปืนเขาเหวี่ยงอ่ะมันเป็นขี้กากนะครับเสียงมันจะดังประมาณนี้นะครับ อ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วก็ถือว่าเงียบใช้ได้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาไปลองใช้งานดูนะครับ เมื่อกี้จะคนละสไตล์กันนะครับเมื่อกี้มันมีแคมด้วยนะครับแล้วของเขาวาล์วโตนะครับเสียงท่อคนละแบบเลย <laughs> เสียงคนละแบบแต่105เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ